สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกข้อมูลกันนะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อสำรวจเรื่องราวของ DoorDash หรือ DASH บริษัท Delivery ยักษ์ใหญ่จากสหรัฐที่เราเราน่าจะรู้จักกันดี วันนี้เรามีข้อมูลมาเพียบเลยครับ ทั้งบทวิเคราะห์กลยุทธ์ข่าวล่าสุด เราจะมาดูกันให้ชัดๆว่า DoorDash ตอนนี้อยู่ตรงไหน มีแผนอะไรแล้วอนาคตจะเป็นยังไง เริ่มภาพใหญ่กันก่อนเลยนะครับ DoorDash นี่คือเบอร์หนึ่งตลาดส่งอาหารในอเมริกาเลย ส่วนแบ่งตลาดนี่สูงถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ ถือว่าทิ้งห่างคู่แข่งพอสมควรเลย แล้วก็ไม่ได้อยู่แค่อเมริกานะคะ ตอนนี้ขยายไปแล้วกว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลกเลยค่ะ
โอ้ สามสิบ ประเทศแล้วล่ะครับ แล้วเรื่องการเงินล่ะครับ เป็นไงบ้าง
การเงินก็น่าสนใจค่ะ ข้อมูลล่าสุดเลยนะ วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ราคาหุ้นอยู่ที่ สองร้อยสอง ดอลลาร์
อืม
แต่นักวิเคราะห์เขาประเมินมูลค่าที่เหมาะสมไว้แถวๆ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ดอลลาร์นิด ๆ ค่ะ ทำให้ Market Cap หรือมูลค่าบริษัทรวมตอนนี้ก็สูงถึง แปดสิบห้าจุดหก พันล้านดอลลาร์
แปดสิบห้าพันล้านไม่น้อยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ พี อี ปัจจุบันหรือราคาหุ้นเทียบกำไรต่อหุ้นเนี่ย สูงปรี๊ดเลยค่ะ สองร้อยห้าสิบสองจุดห้า เท่าค่ะ
โอ้โห สองร้อยห้าสิบ เท่า สูงมากจริง ๆ ครับ อันนี้มันสะท้อนอะไรครับเนี่ย
เออมันสะท้อนความคาดหวังของตลาดที่สูงมาก ๆ ค่ะ แบบว่าตลาดมองไปข้างหน้าเยอะมาก แต่ถ้าเราไปดู พี อี คาดการณ์ล่วงหน้าหรือ forward พี อี นะคะ
ครับ
ตัวเลขนี้จะลดลงมาเหลือ สี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ เท่า ก็ยังถือว่าสูงนะคะ แต่ก็ลดลงมาเยอะ แสดงว่าตลาดเชื่อว่ากำไรในอนาคตจะดีขึ้นมาก ซึ่งก็น่าจะเกี่ยวกับข่าวดีล่าสุดของเขา
อ๋อ ข่าวดีที่ว่าเขาทำกำไรได้แล้วครั้งแรกใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้สำคัญมาก DoorDash เพิ่งประกาศว่าทำกำไรตามหลักการบัญชี จี เอ เอ พี ได้เป็นครั้งแรกในฐานะบริษัทมหาชน
จี เอ เอ พี นี่คือ
ก็คือมาตรฐานบัญชีที่เอ่อค่อนข้างเข้มงวดในสหรัฐค่ะ การทำกำไรตามเกณฑ์นี้ได้เลยถือเป็นหมุดหมายสำคัญมาก
แสดงว่าธุรกิจเริ่มอยู่ตัวมากขึ้น
ๆ อาจจะมองแบบนั้นได้ค่ะ ประกอบกับรายได้รอบ สิบสอง เดือนล่าสุดก็โตดีนะคะ โต ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์กว่าๆ แตะ สิบเอ็ดจุดสอง พันล้านดอลลาร์แล้ว
แต่เหมือนผมเห็นข่าวว่าผลประกอบการไตรมาสล่าสุดก็มีสะดุดนิดหน่อยหรือเปล่าครับ
อืม ใช่ค่ะ คือผลประกอบการ คิว วัน สองพันยี่สิบห้า ล่าสุดเนี่ย มีทั้งบวกทั้งลบนะคะ กำไรต่อหุ้นหรือ อี พี เอส น่ะดีกว่าคาดค่ะ ได้ ศูนย์จุดสี่สี่ เทียบกับที่เขาคาดไว้ ศูนย์จุดสี่ศูนย์
อ้าว งั้นก็ดีสิครับ
แต่ว่ารายได้รวมดันต่ำกว่าคาดไปนิดนึงค่ะ คือได้ สามจุดศูนย์สาม พันล้าน แต่ตลาดคาดไว้ สามจุดหนึ่งศูนย์ พันล้าน
อ๋อ พลาดเป้าไปนิดเดียว
ใช่ค่ะ นิดเดียวจริง ๆ แต่ด้วยความคาดหวังที่สูงมากอยู่แล้ว พอมันพลาดเป้าไปนิดนึง ราคาหุ้นก็เลยปรับตัวลงไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์หลังประกาศเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ ตลาดคาดหวังสูงจริง ๆ แล้วอะไรคือกลยุทธ์ที่ทำให้ DoorDash โตมาขนาดนี้ แล้วตลาดถึงคาดหวังกับอนาคตเขามากขนาดนั้นล่ะครับ
กลยุทธ์หลักๆ เลยนะคะ คือเขาพยายามขยายบริการให้มันกว้างออกไปค่ะ ไม่ได้มีแค่ส่งอาหารจากร้านอาหารอย่างเดียวแล้ว
ขยายไปไหนบ้างครับ
ก็มีส่งของชำสินค้าจากร้านสะดวกซื้อต่างๆ ค่ะ แล้วก็ล่าสุดเลยเพิ่งจับมือกับ Dollar General ที่มีสาขาเยอะมากๆ เป็นหมื่นสาขาเลยนะ
ครับ
และให้รับชำระเงินด้วย เอส เอ็น ที บี ที ได้ อันนี้เป็นโครงการช่วยเหลือด้านอาหารของรัฐบาลสหรัฐค่ะ การเข้าถึงตรงนี้ได้ก็ช่วยขยายฐานลูกค้ากลุ่มใหญ่ได้อีกเยอะเลย
นอกจากการขยายประเภทสินค้าแล้ว การไปต่างประเทศก็ดูเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน
แน่นอนค่ะ อันนี้หัวใจสำคัญเลย การเข้าซื้อกิจการ Wolt ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มใหญ่ในยุโรปเนี่ย ถือเป็นก้าวใหญ่มาก
Wolt นี่คือคุมยุโรปเยอะเลยใช่ไหมครับ
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีข่าวว่ามีแผนจะเข้าซื้อ Deliveroo ซึ่งก็เป็นคู่แข่งรายใหญ่ในยุโรปอีกเจ้าด้วย ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ล่ะค่ะ
โห ซื้อใหญ่เลย
นี่ยังไม่รวมดีลเล็ก ๆ อื่น ๆ นะคะ อย่าง Caviar ที่เป็นส่งอาหารพรีเมียม หรือ Scotty Labs ที่ทำเทคโนโลยียานยนต์ไร้คนขับ หรือแม้แต่ Chowbotics ที่เป็นหุ่นยนต์ทำอาหารค่ะ เขาซื้อมาเสริมทัพหมดเลย
ซื้อเยอะขนาดนี้ทั้ง Wolt ทั้งแผนซื้อ Deliveroo แล้วก็อื่นๆอีก มันไม่มีความเสี่ยงเรื่องการรวมธุรกิจเหรอครับ แบบว่าซื้อมาแล้วจะรวมกันได้ดีไหม หรือจะบริหารยังไงให้ไม่สเปะสปะ
การโตเร็วด้วย เอ็ม แอนด์ เอ นะคะ การรวมวัฒนธรรมองค์กร ระบบต่างๆ ให้มันเข้ากันได้เนี่ยยาก แต่ถ้าทำสำเร็จมันก็คือทางลัดสร้างความได้เปรียบมหาศาลเลยค่ะ
อืม แล้วนอกจากซื้อกิจการมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ก็มีการลงทุนด้านเทคโนโลยีต่อเนื่องค่ะ อย่างที่บอกไปเรื่องหุ่นยนต์ส่งของ เขาก็ร่วมกับ Coco Robotics ขยายบริการอยู่ หรือทดลองใช้โดรนส่งของร่วมกับ Wing ด้วย
โดรนส่งของ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีโปรแกรมสมาชิก Dash Pass อันนี้ก็ยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการดึงลูกค้าไว้ ตอนนี้สมาชิกเยอะสุดเป็นประวัติการณ์เลย
แล้วล่าสุดเห็นว่าไปจับมือกับ Domino's Pizza ด้วย อันนี้แปลกใจเหมือนกันเพราะ Domino's เขามีคนส่งของตัวเองอยู่แล้วนี่ครับ
ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก ถึง Domino's จะยังใช้คนส่งตัวเองเป็นหลัก แต่การที่ลูกค้าสามารถกดสั่งผ่านแอป DoorDash ได้เนี่ย นักวิเคราะห์เขาก็มองว่าจะช่วยเพิ่มยอดสั่งซื้อรวมหรือ จี ยู วี ให้ DoorDash ได้เยอะเลยในปีต่อ ๆ ไป เพราะเหมือนได้เข้าถึงฐานลูกค้า Domino's โดยตรง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ถ้าให้สรุปภาพรวมเป็น SWOT หน่อยได้ไหมครับ จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส ความท้าทายของ DoorDash ตอนนี้
ได้ค่ะ จุดแข็งที่ชัดๆ เลยก็คือการเป็นผู้นำตลาดนี้แหละค่ะ ฐานลูกค้าใหญ่มากแล้วก็เหนียวแน่นด้วย แล้วก็ล่าสุดคือพิสูจน์แล้วว่าทำกำไรตาม GAAP ได้
ครับ
ส่วนจุดอ่อนกับความท้าทายสำคัญเลยนะคะ คือการที่โมเดลธุรกิจเขาพึ่งพา gig worker หรือพนักงานอิสระเยอะมาก ซึ่งมันมีความเสี่ยงเรื่องกฎระเบียบ เรื่องสถานะแรงงานตลอดเวลาเลย
ใช่ใช่เรื่องนี้เห็นเป็นประเด็นเรื่อย ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็การแข่งขันที่รุนแรงมาก คู่แข่งก็ตัวใหญ่ ๆ ทั้งนั้น แล้วก็ความอ่อนไหวต่อภาวะเศรษฐกิจ ถ้าคนไม่มีกำลังซื้อ ยอดสั่ง Delivery ก็อาจจะลดลงได้
ประเด็นเรื่อง Gig Worker นี่น่าจะกดดันต่อเนื่องเลย คิดว่าจะกระทบระยะยาวยังไงบ้างครับ
เป็นความเสี่ยงสำคัญที่ต้องจับตาเลยค่ะ กฎระเบียบในหลายที่หลายรัฐหลายประเทศ พยายามจะกำหนดสถานะแรงงานกลุ่มนี้ให้ชัดเจนขึ้น ซึ่งอาจจะทำให้ต้นทุนของแพลตฟอร์มสูงขึ้นได้
แล้ว DoorDash เขาทำยังไงครับ
เขาก็พยายามปรับตัวนะคะ แล้วก็มีการล็อบบี้อย่างต่อเนื่องเหมือนกันทั้ง DoorDash ทั้งคู่แข่งเลย แต่ในส่วนของโอกาสก็ยังมีอีกเยอะค่ะ ทั้งการเติบโตในต่างประเทศผ่าน Wolt หรือถ้าซื้อ Deliveroo ได้สำเร็จอีก
อืม
แล้วก็ตลาดโฆษณาบนแพลตฟอร์ม อันนี้กำไรดีนะคะ แล้วก็ธุรกิจใหม่ๆ ที่ก็พยายามขยายไปเรื่อยๆ อย่างที่คุยกันตอนต้น
แล้วมุมมองนักวิเคราะห์โดยรวมล่ะครับ เขามองหุ้นตัวนี้ยังไง
โดยรวมส่วนใหญ่ยังมองบวกนะคะ สะท้อนจากคำแนะนำส่วนใหญ่เป็นซื้อ หรือไม่ก็ดีกว่าตลาด ราคาเป้าหมายเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบหก ดอลลาร์กว่า
ก็สูงกว่าราคาปัจจุบันพอสมควร
ๆ ใช่ค่ะ แต่ก็มีข้อสังเกตเหมือนกันเรื่อง valuation หรือมูลค่าหุ้นที่ค่อนข้างสูง เมื่อเทียบกับปัจจัยพื้นฐานบางอย่าง แล้วก็ความผันผวนของราคาหุ้นที่ค่อนข้างสูงด้วยค่ะ วัดจากค่าเบต้าได้ หนึ่งจุดหกแปด
เบต้า หนึ่งจุดหกแปด นี่คือ
คือมันหมายความว่าราคาหุ้นมีแนวโน้มจะเหวี่ยงขึ้นลงแรงกว่าตลาดโดยรวมประมาณ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ค่ะ ก็คือถ้าตลาดขึ้นหุ้นตัวนี้อาจจะขึ้นแรงกว่า แต่ถ้าตลาดลงก็อาจจะลงแรงกว่าเหมือนกัน
เข้าใจแล้วครับ สรุปได้ว่า DoorDash ตอนนี้อยู่ในจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ การเติบโตก็ยังแข็งแกร่ง กลยุทธ์การขยายธุรกิจก็ชัดเจน ทั้งแนวตั้งแนวนอน แล้วก็มีการนำนวัตกรรมมาใช้ตลอด
ใช่ค่ะ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ายังมีความท้าทายรออยู่ข้างหน้าเยอะเหมือนกัน โดยเฉพาะแรงกดดันจากการแข่งขัน กฎระเบียบต่างๆ ที่อาจจะเปลี่ยนไป แล้วก็ความท้าทายในการรักษาระดับการเติบโตของรายได้ให้ได้ต่อเนื่องแบบนี้ต่อไป
น่าคิดต่อนะครับว่า เออ พอเขาขยายไปทำทั้งของชำทั้งหุ่นยนต์ส่งของตลาดต่างประเทศ บริการอื่น ๆ อีกเยอะแยะเนี่ย สุดท้ายแล้วตัวตนของ DoorDash มันกำลังจะเปลี่ยนไปเป็นอะไรกันแน่
อืม นั่นสิคะ
จะเป็นมากกว่าแค่แพลตฟอร์มส่งอาหารหรือเปล่า แล้วในระยะยาวจริง ๆ เนี่ย ไอโมเดลธุรกิจที่พึ่งพา gig worker หนัก ๆ แบบเนี้ยมันจะปรับตัว หรือจะรับมือกับแรงกดดันด้านกฎระเบียบที่อาจจะเข้มข้นขึ้นเรื่อย ๆ ได้ยังไง อันนี้น่าติดตามจริง ๆ ครับ